ปานี้ล่ะ
ครับเราอยู่ที่
ช่างภาพต้องการภาพ
วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วหรือในอดีตนั้นคือวัดตะเขียนนะครับ หัวเมืองทางใต้ พญายศมันนคราช เขียนครับเราอยู่ที่
ช่างภาพต้องการภาพ
วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วหรือในอดีตนั้นคือวัดตะเขียนนะครับก็ชาวบ้านนะครับในละแวกนี้เชื่อว่าที่นี่คือถิ่นกำเนิดโนราเป็นเมืองเก่าแก่ครับในปีพุทธศตวรรษที่ สิบสาม และ สิบสี่ คือเมืองเวียงกลางบางแก้วเมืองของเจ้าพระยาสายฟ้าฟาดแผ่นดินตรงนี้คือจุดกำเนิดโนราและที่นี่คือที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเบื้องหน้าของท่านจะมีพระบรมสารีริกธาตุที่พระนางเลือดขาวและพญากุมารลูกของตาสามโมกับยายเพชรที่บ้านวัดพระเกิดตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงในปัจจุบันนี้นะครับถ้าใครไปที่วัดพระเกิดก็จะได้เห็นตาสามโมกับยายเพชรจุดตรงนั้นคือจุดที่เลี้ยงช้างส่งให้พระเจ้ากรุงทองนะครับตาสามโมกับยายเพชรดูแลพระยากุมารและพระนางเลือดขาวจนเติบใหญ่จนต่อมาพระนางเลือดขาวได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหนึ่งในนั้นในหัวเมืองปักใต้ก็คือพระบรมธาตุเจดีย์
โพสไปที่พระธาตุเจดีย์
เขียนบางแก้วเป็นยอดทองคำครับ
อืมอ๋อโน่น
ทองคำแท้เลยที่ยอดนั้น
ทองคำแท้ครับ
ครับ แล้วก็สร้างสมัยเดียวกับพระธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช
อธิบายเรื่องกา อธิบายเรื่องการ
สร้างหลังจากที่ พระบรมธาตุนครศรีธรรมราชเสร็จแล้วเนื่องจากว่าชาวบ้านที่ต้องการเอาทองเอาของสมบัติต่างๆที่จะไปสร้างพระธาตุนครไม่ได้ไปสร้างสร้างไม่ทันพระนางเลือดขาวก็เลยดำริที่จะสร้างเจดีย์ขึ้นมาอีกเจดีย์หนึ่งคือที่นี่ที่ตะเขียนบางแก้วหรือปัจจุบันได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วครับ
แล้วอาจารย์บิ๊กพอจะรู้ไหมครับว่า
เอาไปค้นแล้ว ไม่ทัน
เจดีย์เขียนบางแก้วเนี่ยบรรจุพระบรมธาตุเจดีย์ชิ้นส่วนไหนของพระองค์ท่าน
เขื่อนร่างเสร็จแล้ว โบราณโบราณ
ไม่ได้ทราบเลยชาวบ้านไม่ได้ทราบว่าที่นี่เป็นชิ้นส่วนไหนของพระบรม
แล้วแต่ว่า อันนี้คือนำจากศรีลังกา
พระองค์พระสัมมานำมาจากศรีลังกา
ครับ
นะครับเราไม่ทราบว่าเป็น ทันตธาตุหรือ พระอุระหรือส่วนไหนนะครับตรงนี้ไม่ได้ทราบเลยเพราะว่าไม่ได้มีการระบุเอาไว้แต่พระยากุมารและพระนางเลือดขาวเนี่ยท่านเป็นผู้อัญเชิญมาจากศรีลังกานะครับเอามาไว้ที่นี่
แล้วก็
ส่วนที่ที่จะเห็นที่ยอดตรงกลางที่ปล้องของพระบรมธาตุจะเป็นกาสีขาวเราเรียกว่าลัทธิลังกาวงศ์คือการปกครองโดยพระครูกาการามกาเดิมกาแก้วกาชาติเพื่อให้ดูแลพระพุทธศาสนาในสี่ทิศครับนาคราชที่ดูแลพระธาตุทางทิศใต้
อันนี้ พระนากา อ่าครับ นี่เป็นความรู้ที่ผมเพิ่งรู้วันนี้นะครับว่าพญานาคพญา
ยสมันรายะนคราช
ยัสมันรายะนาคราชคือพญานาคที่ดูแลทางทิศใต้ในการบำรุงศาสนาทั้งหมด
ครับ ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ถ้าใครว่างก็ กำลังไปให้
นี่คือกุฏิพระ เถระสมัยโบราณเราสังเกตดูว่ามาที่กุฏิจะมีน้ำล้างเท้าให้เรียบร้อยเดินขึ้นบันไดเข้าไปแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ขออนุญาตไว้ก็เลยขึ้นไปดูข้างในไม่ได้ครับ จะได้เห็นเพียงแค่ความงดงามภายนอกที่ปรับปรุงไว้ตลอดเวลาภายในพระบรมธาตุเออวัด พระธาตุเขียนบางแก้วพัทลุงครับขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ ในเขตพื้นที่บูรณะ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์พื้นที่จังหวัดพัทลุงเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วซึ่งเรียนทุกท่านว่าทุกครั้งที่มีการ เฉลิมฉลองครบรอบของรัชกาลที่เก้าเนี่ยทุกครั้งจะมาที่มาเอาน้ำที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของวัดเขียนบางแก้วแห่งนี้ ตลอดเวลาแล้วก็ในครบรอบ เอ่อของในหลวงรอสิบนี้ ก็คิดว่า ผมไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีเข้าไปร่วมไหมแต่ว่าทุกปีของรอเก้าเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่ครั้งที่จะมานำ เอ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จากพระบรมธาตุเขียนบางแก้วแห่งนี้ไปร่วมในการทำพิธีให้กับในหลวงตลอดมาครับนี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและก็ไม่แห้งครับนี่เป็น รักษาแบบโบราณบ่ออะไรต่างๆทำอยู่ในแบบลักษณะโบราณไว้ตลอดเวลาครับถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งของวัดเขียนบางแก้วพัทลุงครับ ขอบคุณครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด พระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วเป็นอนุสาวรีย์ของพระยากุมาร เจ้าพระยากุมารและพระนางเลือดขาว คือตำนานเมืองพัทลุงเนี่ยมันมีรายละเอียดว่า เจ้าพระยากุมารกับนางเลือดขาวเนี่ยเป็นผู้สร้างวัดเขียนขึ้นเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง โดยมีพระบรมธาตุเจดีย์กุฏิวิหารศาลาการประเรียนสร้างเสร็จเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เจ้าพระยากุมารกับนางเลือดขาวได้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากเกาะลังกามาบรรจุไว้ที่เจดีย์เขียนบางแก้วแห่งนี้ครับและจารึกเรื่องราวลงบนแผ่นทองคำเรียกว่า เพลาวัดเขียนหรือเมือง ปาตลิบุตรต่อมา เจ้าพระยากุมารกับพระนางเลือดขาวได้มีการสร้างวัดขึ้นอีกหลายวัดด้วยกันเช่นวัดสะ พังวัดสทิงพระวัดพระพุทธสิหิงค์วัดพระศรีสันเพชรพุทธสิหิงค์วัดพระอามส่วนหนึ่งก็มีอยู่ในจังหวัดสงขลาส่วนหนึ่งก็มีอยู่ในจังหวัดพัทลุงเพลานางเลือดขาวหรือบางท่านเรียกว่าเพลาเมืองสทิงพระ กล่าวว่าเจ้าพระยากรุงทองเจ้าเมืองสทิง สทิงพาราณสีได้สร้างพระธาตุเจดีย์ขึ้นที่วัดเขียนบางแก้ว นะครับจึงได้เข้าใจว่าวัดเขียนบางแก้วน่าจะสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างพระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่คือคร่าวๆของวัดเขียนบางแก้วครับต้นกำเนิดก็คือทั้งสองท่านคือเจ้าพระยากุมารและพระนางเลือดขาว มีอนุสาวรีย์ที่คงความศักดิ์สิทธิ์ไว้ณวัด เจดีย์เขียนบางแก้วแห่งนี้ครับขอบคุณครับ นี่คือผังบริเวณวัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วครับ จุดอันที่หนึ่งก็คือบริเวณพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วนะครับ มาที่สองเป็นรูปของ พระยากุมารพระนางเลือดขาวสองพระองค์ก็มีอยู่ในวัดนะครับอันนี้อยู่ในวัดแล้วก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อันที่สาม สี่เป็นอุโบสถอุโบสถของวัดเขียนบางแก้วนี่เป็นอุโบสถที่ไม่มีประตูเขาเรียกเป็นอุโบสถ ไม่มีประตูหลังนะครับ เป็นอุโบสถสำหรับเหมาะสำหรับทำพิธีกรรมต่างๆนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ของ กรมศิลป์อยู่ในวัดเขียน แล้วก็นี่เป็นบรมรูปเป็นรูปของ ครูต้นมโนราที่เราจะมา ทำพิธีไหว้ครูในพรุ่งนี้ครับ แล้วก็มีรูปของขุนศรัทธามีรูปครูต้นมโนรามีรูปพระนางเลือดขาวมีรูปเอ่อ หลายพระองค์อยู่ประมาณสี่พระองค์แล้วขึ้นไปก็จะเป็นโบสถ์พราหมณ์ เขาเรียกโคกแขกชีมันจะมีสัญลักษณ์ของความเป็นพราหมณ์ก็คือศิวลึงแล้วก็องค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นวิหารพระพิพัฒน์สัตยา ในอยู่ในบริเวณวัดทั้งหมดครับแล้วก็เก้าก็จะเป็นพระแก้วกุลาสีมหาโพธิ์โดดเด่นเป็นสหาอยู่แล้วก็มีศาลหลักเมืองจำลองอยู่ในวัดเขียนบางแก้วเหมือนกันครับเพราะนั้นวัดเขียนบางแก้วนี่มีอะไรต่างๆมากมายที่ควรจะมา ขอพรมาศึกษา มาเพื่อรับความรู้มาเพื่อพบกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่าลืมครับวัด พระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วพัทลุงครับขอบคุณครับ